โอ้วันนี้อากาศดีจังเลย หิมะตกด้วยสระของเราเป็นน้ำแข็งเลย แข็งแรงมากเลย เราต้องไปหาสเก็ตน้ำแข็งมาเล่นซะแล้ว เยี่ยมเลย perfect มาก ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ไม่รู้ว่ารองเท้าสเก็ตเราอยู่ไหนนะ หรือจะอยู่ในกล่องที่อยู่ในห้องแต่งตัว เดี๋ยวเราไปหาดูก่อนดีกว่า สวัสดีครับทุกคนพี่ paoo มาแล้วครับ วันนี้เราอยู่ในเกมแกล้งคุณครูใจร้ายครับทุกคน วันนี้หิมะตกหนักมากครับ รู้สึกว่าคุณครูจะมีแผนไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งครับ ตอนนี้คุณครูกำลังไปหารองเท้าอยู่ครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปทำภารกิจก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ paoo ก่อนก็แล้วกันครับทุกคน ตอนนี้คุณครูกำลังเดินเข้าไปในห้องครับทุกคน เพื่อที่จะไปหารองเท้าสเก็ตมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งครับทุกคน ตอนนี้พี่ paoo ก็กินเค้กคุณครูไปแล้วหนึ่งก้อนอร่อยมากเลยครับทุกคน เอ๊ะรองเท้าสเก็ตมันอยู่ในกล่องนี้ไม่ใช่เหรอวะ มันอยู่ไหนนะ เดี๋ยวลองหาดูก่อน เราจะไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งให้สนุกสนุกสักหน่อย ได้การละทุกคน พี่ paoo นึกอะไรสนุกสนุกออกแล้วครับทุกคน เราไปหาชะแลงนี่ไง เราไปเฉาะน้ำแข็งที่อยู่ในสระของคุณครูดีกว่าครับทุกคน เพื่อที่จะไม่ให้คุณครูได้เล่นสเก็ตน้ำแข็งแบบสนุกสนุกครับทุกคน แต่ตอนนี้รู้สึกว่า คุณครูจะเดินออกมาจากห้องเก็บของแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราคุณครูเจอเราแล้วครับวิ่ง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 ออกไปก่อนแล้วกันออกข้างนอกแล้วกันเอ้ยตอนนี้เรามีระเบิดมือ เราเอาระเบิดมือไปฝากคุณครูเลยดีกว่า คุณครูครับ ผมมีของมาฝากครับคุณครู คุณครูครับ เอาไปเลยโอ้โหไม่โดนครับทุกคน วิ่งออกนอกบ้านก่อนดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าจับผมไม่ได้หรอกคุณครู โอ้โห คุณครูเฟี้ยงไข่ดาวใส่เราอีกแล้วครับทุกคน อย่าโกรธเลยนะครับ คุณครู อย่าโกรธเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำลานสเก็ตน้ำแข็งคุณครูให้สวยๆเลยครับ ให้คุณครูเล่นแบบสนุกๆเลยครับ จากนั้นคุณครูเดินเข้าไปในบ้านแล้วครับ ทุกคน เรา ไปที่สระน้ำลานสเก็ตของคุณครูดีกว่าครับอึบอึบหวังว่าคุณครูจะเห็นแล้วนะ เราโดดข้ามตรงนี้ไปดีกว่า เอ้ยอึบโอ้โห หิมะเต็มขาวโพลนไปหมดเลยครับทุกคน หนาวก็หนาวเลยครับ วันนี้พี่ paoo ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยสิ อุ้ยรู้สึกหนาวมากเลยเอ้ย นี่นะครับ หิมะเต็มหมดเลยครับ โอ้โห ขาวโพลนเลย เราไปที่ สระน้ำของ คุณครูดีกว่าครับทุกคนนี่แหละเราลองเอ้ยรู้สึกว่ามันจะได้ครับทุกคน นี่แน่ลองชอดูอู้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 โอ้โหน้ำแข็งแตกหมดเลยครับทุกคนได้การละมาคอยชมคอยเชียร์ครับว่า ภารกิจนี้พี่ paoo จะทำสำเร็จหรือไม่ครับทุกคน จากนั้นเราก็หาที่หลบก่อนดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวพี่ paoo หลบอยู่ตรงห้องอบซาวน่าของคุณครูก็แล้วกันครับทุกคน ถ้าคุณครูเดินออกมา เราก็จะวิ่งไปหลอกให้คุณครูวิ่งตามให้คุณครูตกน้ำครับทุกคน คุณครูครับ ผมอยู่ตรงนี้ครับ คุณครูครับ วิ่งตามมาเลยครับเฮ้ยเอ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 ้ย คุณครูไม่ตกน้ำครับทุกคน คุณครูวิ่งฉิวเลยครับ โอ้โห แผนนี้เราไม่สำเร็จครับ เราวิ่งก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้คุณครูตามมาติดๆเลยครับทุกคน วิ่ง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 ตามผมไม่ทันหรอกคุณครู ผมวิ่งเร็วอยู่แล้ว วิ่ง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 แต่สงสารคุณครูครับทุกคน คุณครูจะเหนื่อยไหมนะ ไม่เป็นไรหรอก อากาศหนาวคุณครูไม่เหนื่อยหรอก รู้สึกว่าตอนนี้คุณครูจะเลิกวิ่งไล่เราแล้วครับทุกคน เรามาดูแผน2เราก็แล้วกันครับว่า คุณครูจะเอารองเท้าไปเล่นสเก็ตที่สระไหมครับทุกคน เดี๋ยวพี่ paoo เข้ามาแอบดูในห้องนี้ดีกว่า รู้สึกว่าตอนนี้คุณครูกำลังจะเดินไปที่สระน้ำครับทุกคน มาคอยรุ้นคอยชมคอยเชียร์เรากันว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน ตอนนี้คุณครูเปิดประตูออกไปหลังบ้านแล้วครับ เรามาแอบดูตรงหน้าต่างนี้แล้วกัน ว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหรือไม่ครับทุกคนอึบอึบอึบนี่แหละ มุมนี้แหละเหมาะเลยครับทุกคน ตอนนี้คุณครูเดินไปแล้วครับทุกคน เอ้ยไปตรวจดูลานสเก็ตน้ำแข็งสักหน่อย เอ๊ะใครมาเฉาะน้ำแข็งให้แตกวะเออหรือว่าจะเป็นไอ้เจ้า paoo วะไม่ได้กินข้าหรอก ภารกิจนี้แกไม่ผ่าน <laughs>
Oh no!
โอ้โห ไม่ผ่านครับทุกคน ภารกิจนี้ เราเริ่มใหม่แล้วกันครับ เราเริ่มแผน3ครับทุกคน พี่ paoo คิดว่าน้ำแข็ง มันจะเหมาะกับ อะไรครับทุกคนกับเกลือครับ พี่ paoo เคยเอาเกลือเทลงน้ำแข็ง แล้วมันก็จะจับตัวกันแล้วก็แตกโป๊ะเลยครับทุกคนได้การละ เราไปหา เกลืออยู่ในครัวคุณครูดีกว่าครับทุกคน เราจะเอาเกลือแล้วมาผสมกับน้ำ จากนั้นเราก็จะเอาไปราดที่สระน้ำครับทุกคน เรามารีบหาเกลือก่อนดีกว่าขั้นแรกครับทุกคน ตอนนี้คุณครูเดินออกไปจากครัวแล้วครับ เรารีบไปหาก่อนดีกว่าครับทุกคน ก่อนที่คุณครูจะหารองเท้าสเก็ตแล้วไปเล่นสเก็ตน้ำแข็งก่อนที่เราจะทำภารกิจครับทุกคน นี่แน่เดี๋ยวพี่ paoo หาในตู้นี้ก่อน เอ้ย ไม่มีครับ ตรงนี้ก็ไม่มี ในตู้เย็น โอ้โห ในตู้เย็นมีเค้ก ขอก้อนนึงนะครับคุณครู ตรงนี้มีไหมทุกคน ไม่มีครับ เรามาเปิดดูทุกตู้ก่อนดีกว่า เผื่อจะเจอเกลือครับทุกคน อึบ ตรงนี้เอาได้แล้วครับทุกคนนี่แหละครับ เกลือที่เราตามหา จากนั้นเราก็ไปเทใส่เหยือกน้ำครับ พี่ paoo รู้สึกว่าเหยือกน้ำจะอยู่ด้านนอกครับ นี่ไงเหยือกน้ำมาอยู่ตรงนี้ในการละ เราเทลงไปเลย เรียบร้อย จากนั้นเราก็เอาเหยือกน้ำมาแต่ตอนนี้ คุณครูเดินมาแล้วครับเอ้ย คุณครูมาแล้ว วิ่ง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 ไปก่อนแล้วครับคุณครู เราวิ่งออกด้านนอกก่อนดีกว่าครับทุกคน คุณครูตามมาติดแล้วครับ วิ่งวิ่งวิ่งอึบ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 หลบตรงนี้ก่อน เอาคุณครูไม่ตามแล้วครับทุกคน เรียบร้อยเข้าแผนเราแล้วครับ เราได้เกลือผสมน้ำมาแล้วครับ จากนั้นเราก็เดินไปที่สระน้ำเลยครับทุกคนรีบเลยครับโอ้โหเสร็จผมแน่คุณครู ทุกคนคิดว่าแผนนี้พี่ paoo จะทำสำเร็จหรือเปล่าครับทุกคน เรามาลุ้นกันครับว่าพี่ paoo จะทำสำเร็จหรือไม่ครับทุกคนอึ๊บอึ๊บนี่ไงเอ้ยรู้ที่มันได้ได้ครับทุกคน เราเทราดไปเลยแล้วกัน เรียบร้อยโอ้โหน้ำแข็ง เปลี่ยนสีแล้วครับทุกคนกลายเป็นสีเหมือนออกขาวๆครับไม่ได้เป็นสีฟ้าเข้มครับทุกคน เรามาหลบอยู่ในห้องซาวน่าของคุณครูดีกว่าครับทุกคน ระหว่างที่เรารอให้คุณครูเดินมาเล่นสเก็ตที่สระครับอึ๊บตรงนี้แหละเหมาะสมแล้วตอนนี้พี่ paoo ได้เค้กติดมือมาก้อนหนึ่งขอกินก่อนแล้วกัน โอ้ยอร่อยจังเลยครับทุกคน หวานหอมนุ่มอร่อยครับเค้กคุณครู ตอนนี้คุณครูกำลังเดินมุ่งหน้ามาที่สระแล้วครับทุกคนมาเร็วๆสิหน่อยครับคุณครูผมรอดูผลงานอยู่ ตอนนี้คุณครูเดินเร่งรีบมากครับทุกคน เดินจำเอาจำเอามาแล้วครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บเห็นไหมครับทุกคนมองจากไกลๆ คุณครูเดินมาแล้วครับทุกคน <laughs> เสร็จผมแน่ครับมาลุ้นครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน <laughs> แต่ คุณครูเดินลงไปในสระได้สบายๆเลยครับทุกคนอย่าบอกนะว่าภารกิจนี้เราไม่ผ่าน ลาล่าข้าคือเจ้าหญิงแห่งน้ำแข็งโอ้ยสนุกจังเลย สนุกจังเลยยายดูท่านี้สิยายดูเฮ้ยเฮ้ยทำไมหนาวอย่างนี้น้ำแข็งแตกเลยเฮ้ยหนาวจังเลย ภารกิจเราสำเร็จครับทุกคนคุณครูกระโดดน้ำแข็งทะลุคุณครูหนาวฮอกฮอกฮอกเลยครับทุกคนฮ่าพี่ paoo บอกแล้วว่าแผนนี้ต้องสำเร็จครับวันนี้พี่ paoo ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนฮ่า